พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ม สาม คณิตศาสตร์ เล่มสอง
วันนี้เรามาดูความสัมพันธ์ระหว่างชั่วโมงกับนาทีกันนะครับ เข็มยาวเดินไปครบหนึ่งรอบ เข็มสั้นเดินไปได้หนึ่งช่องใหญ่ เข็มยาวเดินไปครบหนึ่งรอบ เป็นเวลา หกสิบ นาทีนะครับ เข็มสั้นเดินไปได้หนึ่งช่องใหญ่ เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับ หนึ่งชั่วโมงเท่ากับ หกสิบ นาที สองชั่วโมงเท่ากับ สองคูณด้วย หกสิบ เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะครับ แต่ถ้า สาม ชั่วโมงเท่ากับ สาม คูณด้วย หกสิบ เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีนั่นเองครับ ลองมาดูตัวอย่างกันครับ นิพนธ์ขับรถยนต์จากกรุงเทพมหานครไปจังหวัดนครราชสีมา ใช้เวลา สาม ชั่วโมง สิบห้า นาที คิดเป็นเวลาทั้งหมดกี่นาที คิดแบบนี้นะครับ หนึ่ง ชั่วโมงเท่ากับ หกสิบ นาที เวลา สาม ชั่วโมง สิบห้า นาที เท่ากับ วงเล็บเปิด สาม คูณด้วย หกสิบ วงเล็บปิด บวก สิบห้า เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ บวก สิบห้า นาที เท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นาทีนะครับ ดังนั้น นิพนธ์ขับรถยนต์จากกรุงเทพมหานคร ไปจังหวัดนครราชสีมา ใช้เวลา หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นาที นั่นเองนะครับ คำตอบก็คือ คิดเป็นเวลาทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นาทีนะครับ เพื่อนๆครับ หนึ่ง ชั่วโมง เท่ากับ หกสิบ นาทีนะครับ ไว้พบกันใหม่เรื่องหน้านะครับ บ๊ายบายครับ